มมาบอกอาตมาว่าหลวงพ่อโยมไม่ได้ไป ไปทุบพระพุทธรูปโยมไม่ได้ไป เผา หอพระไตรปิฎกโยมไม่ได้ไปเผา ทำร้ายพระสงฆ์ อันนั้นถูกโยมไม่ได้ทำแต่โยมเนี่ย ไปผิดต่อพระรัตนตรัยตรงที่ว่า ไปผิดศีล ศีลข้อไหนก็อย่างที่ว่าไม่ฆ่าก็ลักไม่ลักก็ประพฤติผิดในกาม ไม่ประพฤติผิดในกามก็กล่าวเท็จไม่กล่าวเท็จก็กินเหล้า ก็ตามศีลนี่แหละแล้ววิบากเก่าๆที่มันตามส่งผลเนี่ย มัน มันเป็นสิ่งที่เราทำไปแล้วเอาคืนไม่ได้อย่างการทำแท้งเนี่ย อย่างการทำแท้งเนี่ยไม่ดีเลย อ่านี่พูดมาหลายต่อหลายครั้ง ต้องบอกให้คนรุ่นใหม่ว่ากรรมที่มันติดตามมาเนี่ยมันมีจริง ลูกศิษย์ที่มาเลชื่อวิกกี้ <coughs> หลายปีก่อนแล้ว มาตอนนั้นก็ โยมบ้านใต้วัดเนี่ยเขาเก็บพระแล้วในนั้นก็มีกุมารทองเยอะแยะมีเป็นยี่สิบสามสิบรูป ของวัดโน้นวัดนี้ โยมแกก็ พอแกเสีย แก <coughs> ยกถวายวัดอาตมาก็เอามาใส่ที่ซุ้มประตูขาวๆนั่น ส่วนกุมารทองก็แยกออกเอาวางไว้แล้วก็ไปไว้ที่หอนั่นที่ประตูหน้าวัด แกชอบใจกุมารทองสองรูปขอ แกก็เอาไปมาเลย ปรากฏว่าพอเอาไปแล้วอยู่มาได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแกโทรมาบอกว่า หลวงพ่อมันทำไมมีอะไรไม่รู้มันหนักบ่าทั้งสองข้างนี่ เหมือนคนขี่คอบอกงี้ ผลสุดก็พิจารณาอ๋อ วิกกี้อยู่เอา กุมารทองที่เอาไปเนี่ยเอากลับมาคืนเพราะว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนมาที่เมืองไทยนะ มาถึงวัด ก็ว่าเขาตรงๆว่า วิกกี้อยู่ไปทำแท้งมาใช่ไหม มันร้องไห้เลยอ่ะ ร้องไห้เลย มันบอกมันพลาดไปแล้ว ตอนนั้นก็เลยไปทำเอาเด็กออกสมัยเป็นรุ่น ผลที่สุด <coughs> ที่เอาไปเนี่ยที่ขี่คอเนี่ยก็คือลูกที่ทำแท้งนั่นแหละมาขี่คอ เพราะ เอากุมารทองสองลูกเนี่ยเอาไปไว้ที่บ้าน และลูกจริงๆน่ะอิจฉา บอกแม่มันว่าแม่ไม่รักมัน แม่ไม่รักมัน ไปเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงลูกตัวเองไม่เลี้ยง ว่าอย่างเงี้ย โอ้โห วิกกี้มันสลดใจก็ทำพิธี บังสุกุลอะไรให้มันก็ดีขึ้นจนถึงทุกวันเนี้ย เด็กกุมารทองเนี่ยเนี่ยมันมีจริงนะโยม ตอนที่มาไว้เนี่ยบางทีคนจะเห็นเด็กเล่นหน้าวัดตอนกลางคืน วิ่งเล่นสองพวก เหมือนเตะฟุตบอลก็มี โยมมาหาอาตมา มาถามว่าหลวงพ่อมันมีเด็กที่ไหนกลางคืนน่ะ มันเล่นหน้าวัดเนี่ยเตะฟุตบอลเล่นกันดึกดึกดื่นดื่น เออไม่เห็นละเด็กในวัดนี่แหละเขาบอกไปเล่นกันว่าอย่างเงี้ย ก็กุมารทองเนี่ยมันออกไปเล่นกันเนี่ย เนี่ยโยมเป็นเรื่องแปลกนะ จิตวิญญาณคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยเรา เรานึกไม่ถึงไว้สิ่งพวกนี้เพราะนั้นใครที่วิบากของการทำแท้งนี่นะอันนี้ถ้าใครมีเดี๋ยวบอกวิธีแก้ให้ ลูกที่ถูกทำแท้งเนี่ย ตอนที่มี มีโยมคนหนึ่งเขาเป็นหมอตำแย เขาเคยมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ พอมาปฏิบัติเนี่ย ได้สามวันอธิษฐานเจ็ดวันได้สามวันอยู่ไม่ได้โยม เพราะเขาเป็นหมอตำแยเขาเคยรีดลูกรับจ้างรีดลูกออก เขาอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้เพราะอะไร พอนั่งภาวนาหลับตาสงบ เสียงมาแล้วทำหนูทำไมทำหนูทำไม เพราะว่า ไปกดเด็กใช่ไหมไปกดเด็กและเด็กเนี่ยวิญญาณเด็กเนี่ย ที่มันอยู่ในท้องแม่เนี่ยตอนเป็นเลือด มันวิ่งมันจะวิ่งพล่านไปหมด จนกดอยู่กดอยู่ก็ กดจนเลือดเลือดก้อนนั้นแตกก็ กลายเป็นแท้งออกมาอย่างเงี้ย แล้วเด็กตอนที่ถูกไล่ต้อนเนี่ยมันไม่ใช่อยู่นิ่ง มันจะดิ้นทุรนทุรายเหมือนกับเด็กถูกจะถูกทำร้ายถูกจับอย่างนั้นแหละ และเด็กพวกนั้นก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็จะตามมาทรมานทรกรรมนะโยมเนี่ยนั่งสมาธิไม่ได้เลย จนต้องขอลาศีลโยม ต้องขอลาศีล เมื่อเป็นอย่างเงี้ย วิธีแก้มันก็คือว่า เด็กที่ที่ ที่ตายไปแล้วเนี่ยหนึ่ง ให้โยมไปบวชลูก ใครที่เห็นคนเขา เขาบวชลูกนะ ไปบวชลูก ไปเป็นรับเป็นเจ้าภาพบวชเด็กภาคฤดูร้อนพระจะบวชใหม่เนี่ย ให้ไปเป็นเจ้าภาพอย่างนั้นเพราะ เวลาจะขึ้นมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะหมดตัว หากินขึ้นมาขึ้นมาหมดตัว หาขึ้นมาหมดตัวมันจะเป็นอย่างนี้ มันมันจะไม่เจริญมันจะไม่มันมันจะไม่รุ่งเรือง ได้ทรัพย์อยู่ไปตลอด เพราะว่า เหมือนเจ้ากรรมนายเวรมาทวงทวง ทวง ทวงหนี้อ่ะ มาทวงหนี้จะรวยจะรวย